ทองคำกันผ่านทางช่วง Gold Outlook by YLG ค่ะ
สนับสนุนโดย YLG Bullion and Futures โทร 026879999
และวันนี้ค่ะพูดคุยกันกับคุณฐิภานววัฒนทรัพย์นะคะประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท YLG Bullion and Futures ค่ะคุณฐิภาสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับคุณฐิภาครับเราเห็นตัวทองคำครับตั้งแต่เมื่อวานแล้วหลังจากไม่สามารถยืนอยู่เหนือ 1,400 เหรียญได้นะครับมีแรงเทขายออกมาแต่ว่าแรงเทขายก็ไม่มากเท่าไหร่นะครับล่าสุดประมาณ 1,390 เหรียญตรงนี้ประเมินสถานการณ์ครึ่งบ่ายวันนี้ยังไงดีครับ
ค่ะสำหรับตัวราคาทองคำเองนะคะ ตอนนี้ประเด็นที่ยังต้องตาม ในช่วงนี้ก็ยังเป็นประเด็นของทางซีเรียเอง ซึ่งถือว่าเป็นประเด็นหลักที่ทำให้ราคาทองคำมีการปรับตัวขึ้นมาในช่วงสัปดาห์ที่แล้วนะคะ
ครับผม
แล้วก็ในวันนี้เนี่ยค่ะ ตัวราคาทองคำเองเรามองว่า น่าจะยังอยู่ในกรอบขยับไม่มากนัก ยังอยู่ระหว่างประมาณ 1,383 นะคะ ที่เป็นแนวรับ
ครับผม
ส่วนแนวต้านอยู่ที่บริเวณ 1,396 เหรียญค่ะ จะเห็นได้ว่าก็ยังไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปเท่าไหร่นักค่ะ
ค่ะแล้วภายใต้การเคลื่อนไหวในกรอบจำกัดแบบนี้ถ้านักลงทุนที่ยังไม่มี position แล้วจะเข้ามาลงทุนในทองคำคุณฐิภามีคำแนะนำสำหรับกลยุทธ์ทองคำอย่างไรบ้างคะ
ค่ะ คือมองว่าตัวทองคำเองนะคะ ในช่วงสัปดาห์นี้ในช่วงปลายสัปดาห์ยังมีโอกาสในการย่อตัวนะคะ โดยกรอบโดยรวมในสัปดาห์นี้เนี่ยเรามองว่ามีโอกาสจะลงไปได้ถึงที่แนวประมาณ 1,360 นะคะ หรือว่าประมาณ 1,370 เหรียญ ส่วนแนวต้านเนี่ยค่ะ อยู่ที่บริเวณประมาณ 1,420 นะคะ เพราะว่าสาเหตุหลักๆเนี่ยก็มองในเรื่องของการที่จะมีการประกาศตัวเลขนะคะ ในช่วงปลายสัปดาห์ ซึ่งตัวนี้ค่ะมองว่าจะกดดันทั้งในตัวของราคาทองคำเองด้วยนะคะ แล้วก็เป็นไปได้ว่าอาจจะกดดันตัวตลาดเซ็ตด้วยเหมือนกันนะคะ เป็นปัจจัยที่ต้องตามทั้ง2วันในวันพฤหัสแล้วก็วันศุกร์ก็จะมีการประกาศตัวเลขผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงาน แล้วก็การจ้างงานนอกภาคเกษตร นอกเหนือจากนี้วันพุธเนี่ยค่ะจะมีการสรุปภาวะเศรษฐกิจนะคะ FOMC หรือว่าตัว Beige Book ด้วยเหมือนกัน ซึ่งเชื่อว่าตัวเลขในวันพุธเนี่ยจะเป็นตัวหนึ่งที่อาจจะกดดันตัวราคาทองคำให้ปรับตัวลดลงค่ะ
ครับ
แต่อย่างล่าสุดเองนะคะพอสันที่เป็นกองทุนนะคะ ก็มีการออกมาให้ความเห็นว่าโอกาสเร็วๆนี้ที่ราคาทองคำจะมีการปรับตัวขึ้นเนี่ยก็เป็นไปได้ค่อนข้างสูงทีเดียว ซึ่งก็น่าจะไปในทิศทางเดียวกันกับราคาน้ำมันค่ะ
ครับผมตัวของค่าเงินบาทเองครับคุณฐิภาวันนี้เราสังเกตนะครับตั้งแต่ เทียบกับตัวของเมื่อวานนี้นะครับเราเห็นค่าเงินบาทเริ่มกลับมาแข็งค่าขึ้นนะครับเพราะว่าตัวอาทิตย์ที่แล้วนี่มันช่วยในการ
ค่ะ
หนุนราคาของทองคำเมื่อกลับมาสู่ค่าเงินบาทนะครับสัปดาห์นี้ตัวของ YLG ประเมินไงดีครับ
ค่ะสำหรับในเรื่องของค่าเงินบาทเองถือว่าค่อนข้างจะผันผวนพอสมควรทีเดียวนะคะ การเปลี่ยนแปลงเนี่ยจะเห็นได้ว่าเมื่อวานเนี่ยเปลี่ยนแปลงมากกว่า10สตางค์ได้นะคะ แล้ววันนี้เองก็แข็งค่าพอสมควร
ครับผม
ขึ้นมาอยู่ที่ระดับประมาณ32บาทแล้วนะคะ ดังนั้นเองช่วงนี้ก็คือเรามองว่ายังแนะนำว่าถ้าจะเข้ามาลงทุนเนี่ยค่ะ การลงทุนที่เป็นการเก็งกำไรควรจะเป็นการลงทุนระยะสั้น เพราะยังมีอีกปัจจัยหนึ่งก็คือในเรื่องของค่าเงินบาทที่ค่อนข้างผันผวนมากทีเดียว แต่ว่าโดยรวมนะคะ เราก็ยังแนะนำนักลงทุนว่า การย่อตัวลงมาในรอบนี้ของตัวราคาทองคำเนี่ยค่ะเราก็ยังแนะนำว่าอาจจะเปิดสถานะ long หรือว่าถ้ารับความเสี่ยงได้มากช่วงนี้ยังแนะนำเปิดสถานะ short นะคะแล้วลองไป cover แถวๆประมาณ 1,370 จนถึง 1,360 แล้วเปิดสถานะ long อีกครั้งหนึ่งค่ะ
ครับผม
ค่ะ แล้วในส่วนของ Set 50 ล่ะคะ มีมุมมองต่อการลงทุนยังไงบ้างคะ
ค่ะสำหรับตัวเซ็ตเองนะคะยังมีลักษณะมีโอกาสในการดีดตัวขึ้นอยู่นะคะแต่ว่ายังไม่ได้เริ่มมองว่าเป็นขาขึ้นเรามองไปในเรื่องของการ rebound ของตัวตลาดมากกว่าโดยที่เช้าวันนี้เองนะคะเซ็ตช่วงเช้าเนี่ยปิดจนถึงที่ระดับประมาณ 1,332 จุดหรือว่าถ้าเราดูเป็นตัวสัญญาซีรีส์ U เองนะคะก็คือปิดอยู่แถวๆประมาณ 900 จุดนะคะโดยรวมเนี่ยมองว่าโอกาสที่จะปรับขึ้นต่อยังมีอยู่นะคะแต่ว่ายังแนะนำระมัดระวังค่ะขึ้นไปเนี่ยค่ะก็คือว่าที่แนวต้านแนะนำดูที่แนวต้านต่อไปนะคะก็คือจะอยู่ที่บริเวณ 910 แล้วก็ 920 แต่ว่าเราแนะนำว่าขึ้นไปแถวๆประมาณ 910 ยังแนะนำขายทำกำไรออกมาก่อนค่ะ
ครับผมได้ครับคุณฐิภาวันนี้ขอบคุณมากนะครับ
ค่ะ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับและนี่คือภาพรวมการลงทุนในทองคำที่นำมาฝากกันนะครับวันนี้แนวรับให้ไว้ครับสำหรับ YLG 1,383 เหรียญแนวต้าน 1,396 นะครับกลยุทธ์ยังคงเน้นฝั่ง short สำหรับคุณผู้ชมที่มีการลงทุนระยะสั้นๆเป็นการเก็งกำไรเพราะช่วงนี้ค่าเงินบาทนับว่าผันผวนทีเดียวนะครับ
ค่ะ ลงทุนในทองคำแล้วก็ Set 50 ก็จำเป็นจะต้องติดตามข้อมูลข่าวสารประกอบด้วยนะคะเพราะก่อนหน้านี้ที่ราคาปรับขึ้นมาบวกได้แรงๆ
ครับผม
ก็เนื่องจากสถานการณ์ในซีเรียระหว่างซีเรียกับสหรัฐมีสถานการณ์ที่ตึงเครียด
ครับผม
แต่ตอนนี้พอเริ่มคลี่คลายราคาก็ปรับตัวลดลงประกอบกับสัญญาณทางเศรษฐกิจของหลากหลายประเทศนั้นเริ่มกลับมาดีขึ้นจีน ยุโรปรวมไปถึงสหรัฐอเมริกา
ครับผม
นักลงทุนก็เอาเงินออกมาจากทองคำไปลงทุนในหุ้นกันมากขึ้น
ครับ
มาในส่วนของตลาดหุ้นบ้านเราบ้าง